สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแก้กางเกงนะคะ การแก้กางเกงพยาบาลค่ะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นทรงอย่างนี้ เป็นขากระบอกนี่นะคะ แล้วเขาต้องการเขาบอกว่าตรงช่วงเข่าเนี่ยมันใหญ่เกินไป เขาไม่อยากไม่อยากให้มันพองๆอะค่ะ นี่แล้วปลายขาตัวนี้มันก็สิบห้าค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ นี่ เวลาเขาลองเนาะอ้อยก็จะกัดเข็มหมุดไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้เขาถอดออกหลังจากนั้นอะเวลาเราจะมาแก้เราก็ เอาออก ข้างใน แล้วเราก็ติ๊กมัน ขอโทษด้วยนะ ช็อกหมด แล้วใช้สีอื่นไม่ได้ด้วยนะ ต้องสีเหลืองและสีขาวเท่านั้นเพราะผ้าเขาสะอาดไง เราก็ติ๊กไว้กันด้านในเนี่ยค่ะ ว่าเราจะได้รู้ว่าเออตำแหน่งเนี่ยนะ ที่เราจะเก็บมันเข้าอะค่ะ เนี่ยสองฝั่งทำเหมือนกันนะคะ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ เนี่ยติ๊กไว้เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วเราก็ค่อยเอาเข็มหมุดมันออก เอาข้างนอกอะนะ เราก็ค่อยดึงเข็มหมุดมันออกนะคะ เราจะได้รู้ว่าเออเวลาเราแก้มันจะต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเวลากัดอ้อยก็จะกัดข้างเดียวค่ะ อีกข้างก็ต้องทำเหมือนข้างนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราวัดข้างนี้ก่อนนะ เนี่ยอ้อยจะให้ดูด้านในของมันว่า คือคนนี้เขาเป็นลูกค้าประจำอ้อยค่ะ แล้วก็บางทีกางเกงอ่ะ เป็นกางเกงที่เหมือนกับพยาบาลเขาก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องบางคนเขาก็ เออ ให้กางเกงกันอย่างเงี้ยค่ะ บางทีส่งต่อกันเงี้ย เนี่ย แล้วก็เหมือนกางเกงตัวเนี้ยมันถูกแก้มาแล้วครั้งเห็นปะ เนี่ยขามถึงใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยที่ถูกเก็บข้างในอ่ะ แล้วการแก้แบบนี้อ้อยจะบอกว่าทุกคนอย่าทำเลยนะคะ เพราะว่าการที่ตะเข็บมันเหลือใหญ่เงี้ยมันทำให้มันตึงมันรั้งแล้วมันไม่สวยหรอกเนี่ยเวลาเขาพับเย็บหรืออะไรอ่ะมันจะ เนี่ยข้างตั้งนิ้วครึ่งอ่ะตรงข้างในเนี่ย ตรงข้างในเนี่ยช่วงข้างในเนี่ยให้มันเหลือสักประมาณครึ่งนิ้วก็พอแล้วค่ะ อย่างเงี้ยเมื่อเราแก้งานให้ใครนะคะ ถ้าตะเข็บมันใหญ่เกินไปเราต้องโค้งมันออกนะคะ แต่ถ้าเป็นข้างน่ะเราเหลือไว้หนึ่งนิ้วได้เนี่ยมากกว่านี้ได้ แต่เนี้ยถ้ามันเป็นขาในเห็นปะขาในก็คือในช่วงเป้าเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้เราก็จะให้ดูว่าเนี่ยก็คือพอเขาแก้แต่ขาเข้าอย่างเดียว ตรงตรงตรงเข่ามันก็เลยจะพองไงเนี่ยสองข้างเนี่ยเขาถูกแก้มาแล้วอย่างที่บอกกันแหละเนี่ยอ่ะทีนี้หน้าที่ของเราก็คือต้อง เอาล็อกปลายขาออกเลยค่ะ ล็อกออกเลยนะคะสองข้างเนี่ย ล็อกออกมา ล็อกออกมาแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาขีดแต่งใหม่ ขีดแต่งใหม่ตามรอยชอล์กเนี่ยขีดมาที่เส้นเดิมเพราะว่าปลายขาเขาเอาที่เดิมไงค่ะแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะโค้งทิ้งให้เขาเลยค่ะก็เดี๋ยวอ้อยล็อกออกทั้งสองข้างเลยนะคะ ล็อกออกทั้งสองข้างเลยนะเนี่ยเนี่ยช่วงที่เราติ๊กใช่ไหมมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยสีเหลืองเห็นไหม ก็จะถูกเก็บเข้าค่ะ เนี่ยและการเย็บของเขาเนี่ยเห็นปะมันเส้นไม่ไม่เสมอกันเนี่ย เนี่ยการแก้งานการขีดงานเนี่ยอ้อยถึงบอกว่าเวลาอ้อยทำอ้อยถึงต้องแก้มาถึงตรงโคนขาแล้วบางทีต้องเปิดเป้าทิ้งเนี่ยนะเดี๋ยวจะทำวิธีของอ้อยนะคะ ว่าการแก้งานอย่างเงี้ยแบบมันถึงได้เป็นปัญหาไว้ว่าทำไมบางคนแก้ครั้งเดียวไม่ผ่านลูกค้าถึงไม่กลับมาหาเราอีกเนี่ย เพราะว่าเวลาอ้อยทำถึงบอกไงว่าอ้อยจะตั้งใจทำมากๆเลยว่าเอองานอะคือเรามองแล้วเส้นมันเนี่ยเห็นปะ คือเราเนี่ยเส้นมันจะเป็นแบบเงงๆงอๆเห็นปะเนี่ยมันโป่งๆมันไม่เป็นเส้นเดียวกันอะ เนี่ยมันมันมันเย็บแล้วมันโป่งไงเพราะความที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาไม่เปิดเป้าไงเขาแบบว่าเหมือนกับว่าเออเย็บเท่าที่ได้อะมันก็เลยเราแต่งเส้นอะมันก็จะไม่สวยและทรงกางเกงก็จะไม่สวยนะคะก็อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีทำของอ้อยนะคะก็เดี๋ยวอ้อยเลาะปลายขาก่อนนะแล้วอ้อยก็จะฉีกเป้าเนี่ยออกเลยออกเลยเพราะว่าเดี๋ยวอ้อยจะขีดแต่งให้หมดเลย ขีดแต่งให้ให้ใหม่หมดเลยเพราะว่าให้มัน balance กันนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่อ้อยอ้อยเลาะเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเราฉีกขาออกมาอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยปล่อยมันไปก่อนนะแต่ทีนี้อย่างที่บอกเราทำอยู่สองฝั่งใช่ไหมล่ะมันมีข้างกับขาด้านในค่ะเราก็มาทำข้างมันก่อนนะคะอย่างที่อ้อยติ๊กไว้ตรงเนี้ยเห็นไหมชอล์กสีเหลืองเนี่ยค่ะที่อ้อยติ๊กไว้อย่างเงี้ยเห็นนะวัดรวมกันแล้วมันจะได้หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะแล้วก็เท่ากับว่าเราต้องเนี่ยเก็บขาเข้าตรงเนี้ยหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดอ่ะเราก็ต้องวัดไปหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดก็คือข้างละ ห้าห้าห้าขีดนะคะก็คือเกินครึ่งนิ้วมาขีดอย่างเงี้ยนะก็คือห้าแปดนะคะเนี่ยเราก็ขีดมาช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะเนี่ยเราก็วัดรวมกันเนี่ยเมื่อสองฝั่งรวมกันก็จะได้จะได้หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เวลาเราติ๊กอะมันติ๊กไม่เท่ากันไงคือเราจับผ้าน่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาผ้ามาวัดรวมกันเนี่ยสองฝั่งเนี่ยเมื่อได้เท่าไหร่เราก็แบ่งแล้วเราก็แบ่งครึ่งเพื่อให้เส้นเส้นข้างของมันอ่ะมันจะได้เหมือนกันนะคะ นี่อ่ะทีนี้เราก็จะได้นะคะเราก็ขีดเลยค่ะ ขีดขีดแต่งมาเลยขีดแต่งจากตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยจากสะโพกขีดโค้งมานิดๆเนี่ยโอ้ยช็อกช็อกช็อก เริ่มซื้อทุกทีเลยเนี่ยขีดเนี่ยไล่มาอย่างเงี้ยค่ะ ไล่มาอย่างเงี้ยแล้วก็มาที่ปลายขาเพราะว่าปลายขาเขาไม่เอาเขาบอกว่าอยากได้เท่านี้ปลายขา นี่เราก็ขีดเท่านี้ค่ะเนี่ยขีดแต่งมาอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ขีดแต่งอย่างเงี้ยเนี่ยก็ก็มันก็จะโค้งเว้าเข้านิดๆหนึ่งมันก็จะทำให้แบบว่าขาตรงนี้ไม่พองไง อ่ะทีนี้เราก็ขีดนะจากสะโพกเนี่ยค่ะคือแบ่งยังไงขีดยังไงก็ได้ให้เส้นมันมันมองดู balance กันไม่เป็นแบบว่าตะกุกตะกักไม่เป็นเส้นเชื่อมให้มันได้ตรงถึงกันนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะนี่อันนี้เราได้หนึ่งข้างนะคะ เนี่ยเพราะเราเราทำเราติ๊กไปข้างเดียวใช่ปะอีกข้างหนึ่งเราไม่ได้เราไม่ได้กัดที่ขาเขาไว้เราก็ใช้วัดค่ะเนี่ยจากไปขา จากไปขาแล้วก็วัดให้มันตรงกันเนี่ยจับ จับเส้นเส้นปลายขาเนี่ยให้มันตรงกันใช่ปะเราก็จับเพื่อจะดูว่าเออช่วงจังหวะที่เราจะเก็บคอดเข้าไปเนี่ยมันอยู่ช่วงนี้นะเราก็ติ๊กมาค่ะเนี่ยตรงเนี้ย อ่ะเราก็วัดเข้ามาห้าแปดค่ะวัดเข้ามาห้าแปดเหมือนกันนะคะ เนี่ยเราวัดช่วงเนี้ยนะ อ่ะเราก็ขีดแต่งเหมือนเดิมค่ะ ขีดแต่งเหมือนเดิมนะก็ขีดเนี่ยจากช่วงสะโพกอะให้มันมองดูเส้น balance กันอะเนี่ยขีดตรงนี้ยังไม่ต้องไปรีดอะไรก็ได้เราเย็บก่อน นี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเย็บ ไปเย็บตามเส้นเนี้ยค่ะเส้นที่เราขีดเนี่ยนะ เย็บตามเนี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็ไปโค้งที่มันใหญ่เกินไปตรงเนี้ยเราก็โค้งให้มันมันเท่ากันเนี่ยให้มันโค้งเท่ากันอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราก็ไปรีดแบนะคะรีดแบเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นระหว่างที่รีดแบเส้นเส้นตรงเนี้ยให้มันเรียบร้อยก่อนใช่ไหมสองฝั่งอะทำรีดแบให้เรียบร้อยก่อนเลยนะขาในนี้เดี๋ยวเรามาทำทีหลังนะคะแต่ระหว่างที่เราไปรีดตัวตัวตัวเนี้ย ตัวข้างเนี่ยเราก็รีดแบอันนี้ให้มันมองดูให้เรียบร้อยเนี่ยเวลาเราขีดมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ห่อไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาขีดแต่งขาด้านในอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะ เนี่ยค่ะหลังจากที่อ้อยอ้อยไปเย็บข้างมาแล้วนะคะ ไปเย็บข้างแล้วก็จะรีดแบมันออกมาจากของเดิมมันอะขาในนะคือยังไม่ได้มาเจียนนะเนี่ยแล้วก็ปลายขาเราก็รีดพับออกมาให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยรีดเอาไว้พับเย็บหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะตัวเนี้ยตามรอยเดิมของมันนะ อ่ะเราก็กัดเราก็กัดบนล่างเนี่ยค่ะให้ตะเข็บตรงกันนะกัดบนล่างให้ตะเข็บตรงกันนะคะ จับมันก็เวลามันขีดสองข้างมันจะได้เท่ากันนะคะนี่กัดบนล่างให้เอาตะเข็บเท่ากันก่อนนะคะแล้วเราก็มาดูว่าไอ้ที่เราติ๊กข้างในอ่ะ ที่เราติ๊กข้างในที่ว่าขาของเขาเนี่ยมันจะมีเส้นช็อคอยู่เนี่ยตรงฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ย นี่เราก็วัดมาว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ อ่า ขาตัวเนี้ยเขาให้อยู่ประมาณสิบเก้าค่ะตรงเนี้ย ปลายขาตัวเนี้ยมันที่อ้อยวัดดูอ่ะข้างหนึ่งอ่ะมันสิบสี่ครึ่งอีกข้างสิบห้าครึ่งอ้อยก็เลยเอาวัดให้เขาใหม่เป็นสิบสี่ครึ่งก็พอละเพราะว่าตัวเขาเล็กๆไงแบบไม่เอาเดฟมากแล้วก็ไม่กระบอกมาก สิบสี่ครึ่งนะคะทีนี้ของเราตรงเนี้ยก็คือขีดเนี่ย ขีดผ่านเนี่ยผ่านเนี่ยค่ะเส้นเนี้ยนะคะเนี่ยสองข้างมันจะถูกเข้าประมาณอยู่ที่อยู่ที่สามกระเบียดนะคะรวมกันก็ได้นิ้วครึ่ง เท่ากับขาในตัวเนี้ยจะหายไปทั้งรอบขานะสามประมาณสามนิ้วค่ะ สามนิ้วแล้วก็แล้วก็อีตรงนี้อีกนิ้วหนึ่งใช่ไหมก็ประมาณสี่นิ้วค่ะเนี่ย เข้าตรงขาในอะประมาณสามนิ้วนะข้างละนิ้วครึ่งค่ะ ข้างละนิ้วครึ่งก็คือชิ้นละสามกระเบียดนะคะเมื่อมารวมกันนะอ่ะเราก็ขีดเลยค่ะเพราะว่าเป้าเขาเอาเท่าเดิมนะ เป้าเท่าเดิมนะคะนี่เราก็ขีดไปที่ปลายขาที่เราติ๊กไว้เนี่ยสิบสี่นิ้วครึ่งค่ะเนี่ยเอาให้ได้อย่างเงี้ยนะเราก็ขีดนะคะ นี่ค่ะไม้บรรทัดแต่งเลยนะขีดแต่งอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะนี่ชิ้นหลังก่อนนะคะก่อนอ่ะผ่านผ่านเส้นที่เราติ๊กไว้ก่อน คือเราดูแล้วนะว่าสองฝั่งมันเข้าเท่ากันเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอดีอ้อยติ๊กว่ามันเท่ากันนะถ้าไม่เท่ากันเราก็ต้องเหมือนกับวัดเนี่ยวัดรวมกันแล้วก็มาแบ่ง แบ่งให้ให้เหลือเท่าเท่ากัน อันนี้ก็ขีดมาเนี่ยก็ได้แล้วค่ะเนี่ยเส้นเนี่ยนะ ทีนี้มันก็จะเป็นโค้งๆหน่อยนะตรงเนี้ยแล้วทีนี้เราก็ขีดเรียวมาที่ปลายขาเนี่ยค่ะ ขีดเรียวมาที่ปลายขานี่ นี่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ขีดเรียวมาปลายขาสิบสี่นิ้วที่เรานี่ไว้ นี่ค่ะนี่ก็จะได้อย่างนี้เห็นไหมมันก็จะเหลือเยอะ มันก็จะเหลือเยอะเห็นไหมตะเข็บเนี่ยเห็นไหมเส้นสีเหลืองเนี่ยเราก็ตัดมันทิ้งเลยค่ะตัดให้เหลือจากเส้นที่เราขีดเนี่ยให้เหลือ ตัดเผื่อตะเข็บครึ่งนิ้วนะคะเวลาเราตัดเราเราเผื่อขามันไว้ก่อน เนี่ยพับขามันขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวขามันเนี่ยถ้าขามาเดฟๆหรืออะไรเงี้ยระวังนะเวลาตัดขาพับมันขึ้นไปอย่างเงี้ยก่อนค่ะตัดคู่ไปเลย อ่ะตัดไปเลยนะ ให้เหลือครึ่งนิ้วค่ะ นี่ก็จะเล็กลงแล้วขาตัวนี้ ทีนี้มันก็จะมีปลายขาที่เราไอ้นี่ไว้เห็นปะเนี่ยเราต้องติ๊กปลายขามันค่ะ ติ๊กปลายขามันว่าเออตรงเนี้ยเวลาเย็บแล้วมันจะได้ไม่มันจะได้เหลือเหลือพอดีนะคะ นี่ติ๊กปลายขาทำอย่างเงี้ยค่ะ ขีดเวลาเราเย็บเราก็เนี่ยเย็บมาตามเส้นเส้นที่เราขีดติ๊กไว้เนี่ย เวลาพับปลายขามันจะได้ไม่เหลือ แล้วก็ไม่ขาด มันจะได้พอดี อ่ะก่อนที่เราจะติ๊กเราก็ เราก็ขีดลงไปข้างล่างค่ะเนี่ยชิ้นเนี่ยนะที่ที่เราขีดชอล์กเนี่ยขีดลงไปข้างล่างค่ะ อ่ะชอล์กเนี่ยวางข้างล่างเนี่ยนะแล้วก็ขีดไป ขีดลงไปพอคร่าวๆเดี๋ยวเวลาเราจับมันจะได้มีเป็นแนวให้เราดูนะคะ เนี่ยตรงนี้ที่เราติ๊กปลายขาไว้แล้วเราก็ติ๊กลงมาด้วย อ่ะอีกข้างก็ทำเหมือนกันถ้าไม่ถนัดเราก็กลับ คือเรากัดข้างไว้แล้วยังไงมันไม่ไปไหนแล้วมันก็จะไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเท่ากันนะขาทั้งสองข้างอ่ะ เพราะเราแก้ทีละขาเนี่ยถ้าเราวัดไม่ดีนะขาก็ไม่เท่ากันนะอย่างปลายขาตัวเนี้ยอีกข้างสิบห้าอีกข้างสิบสี่ครึ่งอ่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเนี่ยหลังจากที่เราดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะติ๊กหมดแล้วนะ เนี่ยดูเรียกให้เรียบร้อยหลังจากนั้นแล้วก็เอาเข็มหมุดออกค่ะ เอาเข็มหมุดออกนะคะนี่หลังจากนั้นเราก็ไปไปโพ้งค่ะไปโพ้งก่อนนะเนี่ยโพ้งโพ้งด้านถูกอะนะโพ้งเนี่ยทั้งสี่ด้านเนี่ยเห็นนะเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หลังจากนั้นเราก็ หลังจากนั้นเราก็มาเข้าเข้าข้างเข้าเนี่ยเข้าเข้าขาในเนี่ยนะก็คือจับเนี่ยจับเส้นเส้นที่เราเนี่ย ที่เราซีรีส์พับไว้เนี่ยให้มันตรงกัน เนี่ยแล้วก็กัดตรงปลายขาให้มันตรงกันหลังจากนี้ไม่ต้องกัดก็ได้ใช้มือจับเลยค่ะเย็บไปเลยครึ่งนิ้วเนี่ยตามเกณฑ์ตามเส้นกิ้งของเราตามเส้นช็อคของเราเนี่ยไปจนสุดที่ที่ที่เป้าค่ะ ไปจนสุดที่เป้าเลยอย่างเงี้ยนะหลังจากนั้นเราก็ไปรีดแบค่ะรีดแบเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาเย็บเป้าติดกันเหมือนเดิม แล้วก็เย็บปลายขาเข้าไปเหมือนเดิมค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ กางเกงตัวนี้ก็คงจะทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าอ้อยเคยทำแบบละเอียดมากกว่านี้อีกนะแต่นี่เออเป็นกางเกงพยาบาลไงก็ถ้าเกิดว่ามันแก้ขาน้อยๆอ่ะเราก็ไม่ต้องเลาะมันออกขนาดนี้หรอกค่ะแต่นี่ก็ถือว่าแก้เยอะไงก็เวลาขีดอย่างที่บอกแหละพอเราทำอย่างเงี้ยเส้นขามันจะสวยมากกว่าแล้วเรามาขีดทีละข้างที่ที่เราไม่ได้เลาะมันออกค่ะไม่ได้เลาะเป้าในออกนะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ